ที่ของเกษตรกรจังหวัดน่านนะคะ ก็ให้ความสนใจค่ะ ได้ทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ ที่หน่วยเลือกตั้งที่ 4 หอประชุมที่ว่าการอำเภอภูเพียง เกษตรกรในพื้นที่ให้ความสนใจ ทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรประเภทผู้แทนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้ค่ะ ได้เปิดคูหาใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่หน่วยเลือกตั้งที่เกษตรกรนั้นมีรายชื่ออยู่สำหรับจังหวัดน่านนั้นมีหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้นอยู่ที่ 82 หน่วยเลือกตั้ง มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้นอยู่ที่ 93,661 รายค่ะ
ทั้งนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดนะครับเพื่อเลือกตัวแทนไปทำหน้าที่ในสภาเกษตรกรแห่งชาติ สร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรในจังหวัด ส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่ม การให้คำแนะนำเรื่องการเกษตร รวมทั้งมีบทบาทในสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในการนำเสนอปัญหา ร่วมวางนโยบายจะทำแผนแม่บท เพื่อนำเสนอรัฐบาลในการแก้ไขปัญหา เพื่อพี่น้องเกษตรกรต่อไปครับ